แก้ของเขมร สัมผัสสยอง สวัสดีแอดมิน ทีมงาน และแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เรื่องที่ผมได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับ ขอแนะนำตัวกันก่อนว่า ผมเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด สถานที่ที่ผมเกิดและเติบโตคือสลัม จนเมื่ออายุยี่สิบกว่าปี เพื่อนสมัยเด็กผมที่ออกจากสลัมไปนานแล้วมาชวนไปทำงานด้วย มันชื่อไอ้ตม ไอ้นี่นักเลงพอตัวครับ อยู่แก๊งเดียวกันกับผม สมัยที่เราท่องยุทธจักรด้วยกัน มันชวนไปอยู่กับนาย ไปทวงหนี้ให้นาย ผมก็เลยตกลงไปทำงานกับมัน โดยคิดแค่ว่าอยากไปเปิดหูเปิดตากับโลกภายนอกสลัมบ้าง แล้วก็ได้เปิดหูเปิดตากันจริงๆครับ ในทุกๆวันที่ไปทวงหนี้ ก็มักจะมีเรื่องต่อยตีกับพวกลูกหนี้ประจำ บางคนนอกจากจะไม่จ่ายแล้ว ยังเรียกพวกมาดักตีผมกับไอ้ต้มอีก แต่เราสองคนก็ไม่ได้กระจอกนะ เรื่องแบบนี้มันทางของเราอยู่แล้ว เจอรุมเยอะขนาดไหนก็ยังเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง แต่มันก็มีบางรายที่ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย แล้วก็โดนเราซ้อมกันไปตามระเบียบ บางคนถึงขั้นเลือดตกยางออก สลบคาเท้าเราไปเลยก็มี บางครั้งผมก็สงสารเขานะ แต่มันก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำ เวลาผ่านไป จนวันหนึ่งไอ้ต้มเป็นไข้ ปวดเมื่อยจนลุกไม่ไหว เราจึงไม่ได้ออกไปทำงาน อยู่แต่ในหอพักกันทั้งวัน ในขณะที่ไอ้ต้มมันนอนหลับอยู่ที่โซฟา อยู่ๆมันก็เพ้อขึ้นมาว่า ปล่อยนะเว้ย ปล่อยกู ปล่อยกู แล้วก็เงียบไป ผมก็ขำที่มันนอนละเมออย่างนั้น พอมันตื่น ผมก็เล่าให้มันฟัง มันถึงกับหน้าถอดสี บอกว่ามันฝันร้าย ในฝันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะเหมือนผู้หญิงบ้านป่าบ้านดง ใส่ชุดพื้นเมือง เธอวิ่งข้ามถนนมาดึงชายเสื้อมันจนเสื้อแทบขาด มันทั้งตกใจทั้งโมโห ก็เลยตวาดเสียงดังให้ปล่อย แต่เธอไม่ยอมปล่อย แล้วยังฉุดกระชากมันอีกด้วย สุดท้ายเธอก็ดึงสุดแรง จนคอเสื้อบาดคอมันขาด หัวกระเด็นหลุดออกมา แล้วมันก็สะดุ้งตื่นขึ้น นี่คือฝันร้ายของมันครับ ซึ่งน่ากลัวเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็ได้แต่คิดว่า มันเป็นแค่ฝันไปเท่านั้น คงไม่มีอะไรมาก เวลาผ่านไปถึงตอนเย็น ผมออกไปหาซื้อของกินนอกหอ ปล่อยให้ต้มนอนอยู่ในห้องคนเดียว ขณะที่เดินผ่านป้อมยาม ผมก็ทักทายลุงยามเหมือนเดิม แกกวักมือเรียก สีหน้าเหมือนมีเรื่องแปลกใจอะไรบางอย่าง พอผมเข้าไปหา ลุงแกก็ถามว่า อย่าหาว่าลุงยุ่งเลยนะ เมื่อคืนเห็นผู้หญิงเดินวนอยู่หน้าห้องเองทั้งคืน มีอะไรกันหรือเปล่าวะ เผลอเจอผู้หญิงที่ไหนกันลุง ไม่มี ช่วงนั้นเราสองคนไม่ได้ติดต่อผู้หญิงที่ไหนเลย ส่วนลูกหนี้ก็มีแต่ผู้ชายกับคนแก่ และที่สำคัญ เราไม่เคยบอกที่อยู่ใครพร่ำเพรื่อ ขนาดนายเราเองยังไม่รู้เลย จะมีก็แต่ลุงยามนี่แหละที่รู้ ลุงยามเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงคนนั้นเดินขึ้นลงตึกทั้งคืน วนอยู่หน้าห้องผมแล้วหายไป พอแกออกตามหาก็ไม่เจอ แล้วสักพักก็เห็นเดินวนอยู่หน้าห้องผมอีก เป็นอยู่อย่างนี้ และที่สำคัญ เธอใส่ชุดพื้นเมืองตรงกับฝันของไอ้ต้มพอดี แต่ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เลยตอบปัดปัดลุงยามแกไปว่า ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้น จากนั้นก็เดินออกไปตลาดหน้าปากซอย กลับเข้าหออีกครั้ง ฟ้าก็มืดแล้ว ผมเดินขึ้นบันไดไป พอถึงชั้นสี่ ยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ก็ได้ยินเสียงไอ้ต้มร้องดังออกมาจากห้อง ผมก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้อง แล้วภาพที่เห็นคือ ไอ้ต้มนอนกุมแขน ร้องครวญครางอยู่กับพื้น มีเลือดไหลออกมาจากแขนของมัน ผมรีบเข้าไปดูอาการ ปรากฏว่าแขนมันหัก จนเห็นปลายแหลมของกระดูกขาวแทงโผล่ออกมาจากเนื้อ ผมจึงรีบพามันส่งโรงพยาบาล ไอ้ต้มรับการรักษาใส่เฝือกเรียบร้อย ที่แรกคิดว่าจะได้กลับคืนนั้น แต่หมอบอกว่าไอ้ต้มมีไข้ขึ้นสูงมาก กลัวว่าจะช็อก เลยให้นอนโรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืน ผมก็เลยจำเป็นต้องนอนเฝ้ามันในคืนนั้น ห้องที่ไอ้ต้มนอนเป็นห้องผู้ป่วยรวม ผมลากเก้าอี้มานั่งข้างๆเตียง ฟุบหลับบนเตียงนั้น แต่ยังไม่ทันที่จะหลับก็มีเสียงคนทักขึ้นมาว่า ไอ้หนุ่มเนี่ยอาการหนักนะ ถ้าไม่ทำอะไรมีหวังตายแน่ ผมแหงนหน้าขึ้นมาดูด้วยความสงสัยว่าใครเป็นคนพูด ก็เห็นยายแก่ๆคนหนึ่งนอนอยู่ข้างเตียงไอ้ต้ม แกนอนตะแคงข้างหันหน้ามาทางนี้พอดี ผมถามไปก่อนว่า มีอะไรเหรอยาย ยายตอบ เพื่อนเองเจอของแรงรีบไปแก้ซะ ของแรงอะไรวะ ผมคิด ตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคุณกับของ เลยไม่ได้สนใจกับคำพูดของยาย แล้วตอบปัดๆไปว่า ครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว พอพูดจบผมก็ฟุบหลับลงไปเลย เช้าวันต่อมาไข้ไอ้ต้มก็ลดลงกลับมาเป็นปกติ จึงได้ออกจากโรงพยาบาล เมื่อเรากลับถึงหอก็เจอลุงยามที่ป้อม เลยถือโอกาสนั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับไอ้ต้ม ไอ้ต้มเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้มันแขนหักให้ฟังว่า ตอนที่นอนอยู่ มันเกิดรู้สึกปวดเข้าห้องน้ำ เลยพยายามลุกขึ้น พอลุกขึ้นได้ไม่เท่าไหร่กำลังจะก้าวเดินไปห้องน้ำ อยู่ๆก็รู้สึกว่า มีมือใครไม่รู้ที่เย็นเยือกจับไหล่ทั้งสองข้างจากด้านหลัง แล้วกระชากตัวมันจนล้มหงายแขนไปฟาดใส่โต๊ะข้างๆพอรู้ตัวอีกทีก็เห็นเลือดอาบแขนและเจ็บปวดมาก ลุงยามทักขึ้นมาว่า เอ๊ะ หน้าตามันดูหมองๆนะ โดนของหรือเปล่าวะ ตอนนั้นผมเริ่มเอะใจในคำพูดของลุงยาม เพราะตอนที่อยู่โรงพยาบาล ยายแก่คนนั้นก็พูดเหมือนกัน ผมเลยลองเล่าให้ทุกคนฟัง ลุงยามฟันธงว่าน่าจะโดนของเข้าให้แล้ว แนะนำให้พาไอ้ต้มไปรดน้ำมนต์ที่วัด ซึ่งเราก็เห็นดีเห็นงามด้วย จากนั้นเราก็ไปวัดที่ใกล้ที่สุด พอถึงที่วัด เราเข้าไปหาหลวงพ่อที่ศาลาแจ้งท่านว่าไอ้ต้มไม่สบาย ขอท่านช่วยรดน้ำมนต์พร้อมปัดรังควานให้ หลวงพ่อท่านก็จัดให้ตามคำขอ พอเสร็จสิ้นผมกับไอ้ต้มก็กลับมาที่หอ เราคิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่แล้ว ในระหว่างที่ผมเปิดประตูเข้าห้องไป สายตาก็เหลือบไปเห็นเงาผู้หญิงใส่ชุดชนเผ่าพื้นเมืองเดินหายเข้าไปในห้องน้ำผมนึงกับหยุดชะงักไม่กล้าพูดอะไรออกมา แล้วไอ้ต้มที่เหมือนจะเห็นเหมือนกัน ก็พูดขึ้นมาว่า กูว่ามันยังอยู่ว่ะเราลงไปก่อนดีกว่า ผมรีบปิดประตูแล้วพากันเดินลงตึกไปอยู่ที่ป้อมยาม เราไปนั่งคุยกับลุงยามอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ ขนาดไปรดน้ำมนต์มาแล้ววิญญาณผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ยอมไปไหน ลุงยามถามว่า ไปทำอะไรไม่ดีกับใครไว้หรือเปล่าเขาเลยทำของใส่ เราก็มานั่งคิดกันว่า ถ้าอย่างนั้นศัตรูเราก็มีเพียบ เพราะลูกหนี้ของนายมันเยอะ ทั้งในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเดาให้ตายก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนทำ พอเป็นอย่างนี้ผมเลยชวนให้ต้มลองไปคุยกับยายแกดูเพื่อจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง เราไปที่โรงพยาบาลก็เห็นว่ายายแกนอนอยู่ที่เตียงเดิม เจอกันแกก็ยิ้มให้ เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเราต้องย้อนกลับไปหาแกแน่ๆไม่รอช้าพวกเราเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายฟัง พอพูดคุยกันเราก็ได้รู้ว่ายายแกเคยเป็นหมอธรรมมาก่อน วิญญาณที่ตามคนอย่างนี้มันของเขมร แรงมากๆยายพูดพร้อมกับมองไปด้านหลังไอ้ตม ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ ซึ่งเราก็รู้กันโดยไม่ต้องพูดว่าแกมองอะไรอยู่ และเราเรารู้สึกหนาวหนาวร้อนๆไปตามๆกัน แล้วจะแก้ยังไงครับไอ้ต้มถาม ยายยังมองไปด้านหลังไอ้ต้มแล้วพูดว่า ต้องให้คนที่ทำของใส่ถอนเองกับตัวเท่านั้น ในเมื่อเป็นอย่างนี้เราจึงมาคิดกันจริงจัง โดยเริ่มตรงที่ว่า ก่อนที่ไอ้ต้มจะป่วยเราไปทวงหนี้ที่ไหนกันมาบ้าง ก่อนหน้านั้นเราไปบุรีรัมย์ ซึ่งก็น่าจะเป็นคนทางนั้นแหละ เราคิดง่ายๆกันแบบนี้เลยครับ แล้วยายก็บอกว่า มันเป็นของทางนั้นแหละลองไปดู เราขับรถไปบุรีรัมย์ในวันนั้นเลย เพราะที่บุรีรัมย์มีลูกหนี้อยู่คนหนึ่ง เป็นพ่อค้าบัวค้าควาย เขาติดหนี้นายอยู่เกือบห้าแสน ตอนที่ไปทวงหนี้เขาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่าย เลยโดนผมกับไอ้ตมจัดไปคนละตุบสองตุบ แถมขู่จะฆ่าเขาอีก ซึ่งก็แค่ขู่เท่านั้นแหละไม่ได้ตั้งใจจะทำจริงๆหรอก แต่มันก็ทำให้เขาโกรธแค้นเรา และไม่แปลกเลยถ้าหากเขาจะทำของใส่ บ้านของพ่อค้าบัวอยู่ในหมู่บ้านนอกตัวเมือง เราไปถึงบ้านเขาในช่วงเย็นของวันนั้น พอไปถึงก็ปรากฏว่า บ้านทั้งหลังมืดสนิทเงียบเหมือนไม่มีคนอยู่ บังเอิญตอนนั้นมีเด็กคนหนึ่งปั่นจักรยานผ่านมา ก็เลยถามไปว่าลุงเจ้าของบ้านไปไหน ไอ้เด็กคนนั้นตอบว่า
ลุงชาติเหรอ ตายไปแล้วพี่
ผมกับไอ้ตั้นถึงกับร้องอ้าว ออกมาแทบจะพร้อมกัน ในขณะที่กำลังจะถามอะไรต่อ อยู่ๆไอ้เด็กคนนั้นก็ชี้ไปข้างหลังไอ้ตม พูดติดติดขัดขาดตัวสั่น แล้วตะโกนว่าผีหลอก จากนั้นมันก็ปั่นจักรยานหนีไปเลย ทิ้งให้เรายืนเหวออยู่ตรงนั้น แต่ดูจากที่เด็กมันพูดเราก็รู้เลยว่า วิญญาณนี้มันตามเราไปทุกที่ มันอาจจะรอโอกาสเหมาะๆจัดการไอ้ต้มอยู่ก็ได้ แต่เราไม่สนใจมันแล้วช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงต่อ ในเมื่อคนทำของใส่ก็ตายไปแล้ว แล้วใครจะมาถอนของให้ ไอ้ตมก็เสนอว่า ลองเข้าไปหาอะไรดูในบ้านหลังนั้น เพื่อจะเจอของที่ทำพิธีไว้ ซึ่งผมก็ว่าน่าจะมีอยู่ อย่างพวกหุ่นฟางหรือเครื่องรางอะไรทำนองนั้น อย่างน้อยถ้าเจ้าตัวไม่อยู่แล้วก็เอาสิ่งที่มันทำไว้นี่แหละไปให้ยายดู จากนั้นเราทั้งสองก็แอบปีนขึ้นหน้าต่างเข้าไปในบ้านหลังนั้น ภายในบ้านมืดสลัว พอผมกับไอ้ตั้มเดินเข้าไปก็ไปสะดุดตาเข้ากับถุงย่ามขาวที่ห้อยอยู่ตรงเสาบ้าน พอลองเปิดดูข้างในก็มีเครื่องรางของขลังเต็มไปหมด เราก็เอาถุงย่ามนั้นแหละกลับไปกรุงเทพในคืนนั้น พอเข้าเขตกรุงเทพก็ดึกมากแล้ว ในขณะที่ขับรถอยู่กลางถนน ผมก็รู้สึกว่าตามันมัวมัวไปหมด แล้วก็แปลกที่มองไปทางไหน จะเห็นผู้หญิงคนเดิมนุ่งห่มเสื้อผ้าลายชนเผ่าพื้นเมือง ใบหน้าขาวซีด เธอมองมา ไม่ว่าจะตรงไฟจราจร มุมตึกหรือในรถคันที่วิ่งข้างๆแต่เราก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ วิ่งตัดหน้ารถ ผมก็หักหลบ รถเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทาง ไอ้ต้มที่หลับมาตลอดทางก็สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ ผมเองก็ได้แต่นั่งอึ้งอยู่ในรถ ไม่ได้เจ็บอะไรเพราะขับรถไม่เร็ว รถพังเสียหายพอสมควรแต่ยังขับได้ ก็เลยขับไปทั้งพังๆอย่างนั้น ต้องเอาถุงย่ามไปให้ยายให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่พวกเราจะเป็นอะไรไป พอไปถึงโรงพยาบาลก็เกือบเช้า เรารีบขึ้นไปบนตึก เอาถุงย่ามให้ยายแกดูแล้วบอกว่า เจ้าของย่ามนี้ตายแล้ว ถ้าคนทำตายแล้วพวกเองก็ลำบากแล้วล่ะไอ้หนุ่ม ทีนี้พวกผมก็เครียดเลยครับเพราะนั่นหมายความว่า วิญญาณผู้หญิงคนนั้นจะตามเอาชีวิตของเราต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย ไอ้ต้มก็ถามว่า มันมีวิธีอื่นไหมยายลองคิดดูสิ ยายลองค้นถุงย่ามดู ก็เจอตุ๊กตาดินเหนียวตัวเล็กมีรูปไอ้ต้มที่ถูกตัดเฉพาะส่วนหัวมาแปะไว้ แล้วพันด้วยเส้นผมของผู้หญิงกับสายสิญจน์ ยายนั่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะเอ่ยปากใช้ให้ผมไปหากระดาษกับปากกามาให้ ผมก็วิ่งไปขอพยาบาลมาให้ทันที พอได้กระดาษมา ยายแกก็เขียนอักขระที่ดูคล้ายตัวหนังสือภาษาเขมรลงไปจนเต็มหน้า จากนั้นเอากระดาษห่อตุ๊กตาตัวนั้นจนแน่นแล้วสั่งว่าให้เอาไปเผา ยายบอกว่าวิธีนี้ไม่ใช่การถอนของ แต่มันเป็นการปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระจากพันธะของคุณไสย ที่ทำให้วิญญาณมันจะไปไหนก็ได้ หลังจากนั้นมันก็อยู่ที่เราว่าเราจะดีลลับหรือจะดีลกับวิญญาณยังไงไม่ให้มันตามรังควานเราอีก ซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นอย่างที่แกพูด หลังจากที่เราเอาตุ๊กตาไปเผาพร้อมกับถุงย่ามจนเรียบร้อย ในช่วงแรกยังเห็นวิญญาณผู้หญิงนั้นวนเวียนอยู่กับเรา แต่เมื่อเราหมั่นทำบุญให้ เพียงไม่ถึงเดือนเธอก็หายไป และไม่กลับมาอีกเลย ซึ่งพวกเราต้องขอบคุณคุณยายท่านนั้นจริงๆที่ยื่นมือมาช่วยเหลือ และหลังจากที่เราผ่านพ้นเรื่องร้ายๆนี้มาได้ ผมกับไอ้ต้มก็เลิกทำอาชีพนี้ เพราะเข็ดแล้วกับการไปทำให้คนอื่นเครียดแค้นจนโดนเล่นงานกลับเกือบถึงตาย หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง